รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง ไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งและไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันเป็นประจำเลยนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ กับช่วงก่อนบ่ายบางขุนพรหม 5G The Legend
The Legend ตำนานตลกร่วมสมัยที่จะย้อนอดีตสนุกสนานขำขันกับมุกตลกคลาสสิกในสมัยก่อนครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นช่วงใหม่นะคะ อย่างที่บอกว่าอาเป็ดอาเด๋อนโยงนพวงเนี่ยเขามารวมตัวกัน
ครับผมแล้วมารวมตัวทำอะไรฮะ
รวมตัวเล่นมุกกันสิ
แล้ววันนี้บอกได้เลยว่าจัดเต็มคาราเบลเป็นแนวพื้นบ้านฮะ
อ๋อพื้นบ้าน
พูดถึงพื้นบ้านในทางบ้านพี่ผู้เป็นยังไงบ้าง
ทางบ้านเป็นซีเมนต์ละ
ออกมาทางลูกรัง
ใช่
ไม่ใช่ทางเข้าบ้านครับ
อะไรอ่ะ
พูดถึงพื้นบ้าน
อ๋อพื้นบ้านเข้าใจ
พื้นบ้านพี่ผู้เป็นยังไง
ชั้นล่างเป็นหินอ่อนชั้นบนเป็นไม้
ไม่ใช่พื้นบ้านที่อาศัยอยู่หมายความว่าเพลงพื้นบ้าน
อ่า
พี่ผู้ที่คนชลบุรี
ใช่
ภาคกลาง
ภาคกลาง
ภาคกลางนี่อะไรขึ้นหน้าขึ้นตาฮะ
สิวเลย
เพลง
เอาถามมาก็ต้องตอบมุกนี้
มีอะไรบ้างฮะ
จริงๆมันมีหลายอย่างมีเพลงลำตัดเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวเพลงขอทานเพลงคุณแซว
อีแซว
เอ้ยเด็กดูอย่าพูดหยาบคาย
เฮ้ย หยาบตรงไหนเนี่ย
คุณแซว
อีแซว
นี่อย่าพูดอีคุณแซว
โอ้ยโบราณเขาเรียกมาแบบนี้ครับ
อ๋ออีแซวเพลงฉ่อยอะไรแบบนี้หลายหลายอย่างมาก
ครับ เพลงฉ่อยนะ
อ่ะรุ่นใหม่อย่างเงี้ยจุ๊บจิ๊บอะร้องเพลงพวกนี้ได้บ้างไหม
ยังพอได้ยินบ้างครับเป็นฉ่อยแบบร่วมสมัยไหม
เออ
เอชาเอชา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 ไข่มุก
เอามาสองแก้วไว้ จะบ้าเหรอ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ใช่
ไม่เป็นเลย
รุ่นใหม่เราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่ามุกคลาสสิกแบบนี้นะต้องให้สี่ตัวตึงเขามาเล่นให้ดูเป็นยังไงวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมคร
สวัสดีครัับ
บ ขอนำท่านสู่ 5G The Legend บางขุนพรหม เขาบอกว่าตลกเท่ากับความจริงบวกสิ่งไม่คาดคิด
อันนี้สูตรพี่เป็ด
ผมเขียนขึ้นมาเอง
แพงไหมตัดที่ไหนร้านไหน
ตัดร้านเด่นเลย อันนี้เขาเรียกหลักสูตร
เดี๋ยวนี้ตลกก็เลยเอาเพลงของยอดรักมาบวกกับ
เอา เพลง
หยาดเพชร
เอาเหรอ
มาบวกกับปลาบูทองก็มาเป็นเพลงของเสียงการสร้างเสียงหัวเราะสงสารแต่แม่
อ๋อ บวก สงสารแต่แม่
ปลาบูเดี๋ยวลูก
ใครอยู่ในฝั่งคงคา
นางเอ่ยเป็นลูกกำพร้า
ล่วง
ล่วงมา จากฟ้า หรือไร
คนละเพลงแล้ว
เกิดมาแล้วอย่าช้ำโศกปล่อยทั้งโลกร้องไห้
ป้าบัว ไปไหน แล้วป้าบัวหายอีก หยาดเพชร
เกศแก้วผ่องใส
ป้าบัว
เหมือนอยู่ใน ปลาบูทอง
โอ้
แม่ปลาบูที่อยู่ในสระ
อ้าว
จะบาดคอยพลาหรือว่าคลอยเน ถ้าว่าคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลง คอยได้ไหมแม่ปลาบู
สามเพลงเลย
ก็เราสามเพลงมารวมกันเป็นเพลงเดียวเลยตลกมันจะคิดอีกไหมใช่ไหมเอาตลกนะเอาเพลงหยาดเพชรเอาเพลงแม่ปลาบูเอาเพลงเทพธิดาพาสิ้นมารวมกันเนี่ยมันช่างคิดอ่ะ
นี่ไงนี่ ก็ช่างคิดอ่ะ
ความสามารถของคนคิด
อันนี้ก็เรียกอะไรเนี่ย
นี่กลับ
กลับไหนอะไม่กลับเลย
เนี่ยกลับ
ยังไม่กลับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ไล่พี่ ก็พี่ว่ากลับ
ยังไม่กลับไงแต่กลับไปไหนอะ
เนี่ยพี่เด๋อเนี่ย เห็นไหมกลับ
กลับไปสิ
จะไปไหนนะ
ก็บอกว่ากลับนะ
ไม่ผมบอกพี่เด๋อว่ากลับ
เอาก็กลับจะอยู่ไหมอ่ะ
ไอ้พวงอธิบายที่
โอ
เนี่ย้เอาตรงนี้ไอ้พวงนี่กลับ
ย เอา ถ้าใครไม่กลับไอ้ถ้าใครจะกลับก็กลับไป
อะไรพูดดีๆถ้าใครไม่กลับก็กลับไปพูดยังไง
ยังไงเนี่ย
พี่สองคนไม่ต้องกลับเดี๋ยวผมกลับเอง
อ่ะ
ไหนอ่ะ
อ้าว
อ๋อกลับ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกกลับ
เรียกอะไร
เขาเรียกพลิก
บ้าโยก ประสาทเสียยังเนี่ย
เอาเนี่ยอย่างนี้
ฮะ ประสาทเสียป่ะเนี่ย
ไม่ได้เสียเนี่ยพลิก
ไม่พริกที่ไหนแล้วเป็นแท่งขนาดนี้ ลองชิมดูที่ว่าเผ็ดไหมล่ะพริกมันต้องเผ็ด นี่เขาเรียกกลับใช่ไหม
กลับ ขอโทษผม รัวริ้นไม่ได้
นี่ แล้วท่านนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้กลับกลม
การกับกลมได้ไงวะ
ผมโอ้ย
กับกลมได้ไง
กลับชนิดกลมไม่น่าเอาออกมาเลยว่าปัญหาเยอะว่ะ
ไหนลองตีกลับเนี่ยตัวผมกายาจกวัดนี่พกขอทานมากราบเท้าพระคุณนันนะผู้ใจบุญนะ เล่าหนา อะไรก็ไม่ได้ทานแต่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นนะ เป็นคุณ
อ้าว เหนื่อย
มาตลกจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแต่ลูกสากลลูกฝรั่งลูกต้องมีลูกไทยลูกไทยคือรู้เรื่องวัฒนธรรมไทย
อ๋อ
อย่างเช่นโยงได้ไหมวัฒนธรรมไทย
โอ้ยวัฒนธรรมไทยเนี่ยผมรู้แต่ว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าอาวาสของวัฒนธรรมไทย
คือวัฒนธรรมคือประเพณีโบราณวัฒนธรรมดั้งเดิมเขาเรียกว่า culture ความเป็นไทย
ใช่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  เฮ้ยรากไทย culture รู้ไหมว่าคืออะไร
เขาเจอจะเป็นซองๆไว้ชงน้ำร้อนตอนเช้าใช่ไหม
ครับผม
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยเคี้ยวสนุกเยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
เพลงเรือได้พี่จะเอาเรืออะไรอ่ะ
มันเรือมีหลายหลายเรือนะ มีเรือยาวหางสั้นสำปั้นเรือพายเกาะท้ายวางกลางเรือแปะเรือพวงเรือคงเรือรั่วเรือล่มเรือจมเรือผูเรือพังเรือแปดหัวเรือไททานิกเรือยอชต์
นี่เรือเยอะเพลงเรือมันเป็น
เอาเพลงเรือก่อน
เกิดขึ้นจากเมื่อก่อนนี้ก็ความสนุกสนานความบันเทิงนี่ก็ต้องร้องรำทำเพลงกันเองใน
สมัยก่อนพ่อเพลงแม่เพลงสุพรรณบุรี
ยุค โอ้อยุธยานี่เยอะ
อยุธยาท้องร่องคลองมันเยอะ
ใช่แต่งตัวสวยร้องเพลงเกี้ยวพาราสีอะไรเงี้ยมัน
เขาจะเล่นกันตอนหน้าน้ำหน้าน้ำหลากน้ำมาแล้ว
น้ำ
น้ำมา
ปลากินมด
น้ำลด
มดกินตา
กินปลาที่จะเถียงไปนะมันจะรับไปไหนนะ
ฉีกไงฉีกเขาก็มีการละเล่นกันในน้ำดำน้ำแข่งกันไงปู่ผมเนี่ยดำเก่งมากปู่ผม
จริงป่ะ
จริง โอ้ยเขาดำได้โอ้ได้นานเลยคนที่แข่งกับปู่ผมว่าดำได้ชั่วโมงครึ่งอะแต่ปู่ผมชนะ
ดำน้ำเป็นไงเลย ปู ชนะได้ไง
โอ้ย จะไม่ชนะได้ไงป่านนี้ยังไม่ขึ้นเลย
จะขึ้นที่ไหนไอ้นั่นปูตาย
ตายแล้วล่ะ
ปูจมน้ำตายเลยโย
นะมันมีศิลปะในตัว อ้าว อะไร
เชียบเชียบ
เทียบ
เชียบอ๋อเชียบ
เออเออเออเงย
อ้าว
ให้
เทียบเทียบ
ได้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 
เชียบ มาเถอะนาแม่มาแล้วพี่จะพาน้องเที่ยว
ขอเวลาฉัน
โอ้โห
ขึ้นเรือยังไม่
ยังไม่ได้ไปไหนเลยจะ
เขาปวดอั้นดี มันไม่ได้มันอั้นไม่ได้เพราะว่าพี่อายุเยอะแล้วโยงนึกออกไหมถ้าอั้นเนี่ยมันเป็นอะไรรู้ไหมอันมันก็ต้องลูกหมากมันเบาเป็นเบาใสเบาขุ่นเบาข้นเบาเป็นตะกอนนอนก้นมือชาเท้าชา
อ๋อ เป็นต่อมลูกเอาไป เออ
มันจะไม่ดีไงก็เลยไม่อั้นก็เลยแวะก่อนเนี่ยพี่เด๋อ
ทำไมไม่เยี่ยว ก่อนขึ้นเรือเรา
ก็ไม่ปวดตอนอยู่ในเรือ ก่อนได้ไหมล่ะพี่เด๋อ
เดี๋ยวมาเปิดในเรือ
มาเถอะนาแม่มา
นี่จะพระ
ไม่ต้องขอเวลาแล้ว
ได้
ไปดูพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวพี่ต้องตอบผมอย่างงี้
ร้องให้เร็วนิดได้ไหมผมช้าแล้วผมเสียงไม่เพราะไม่ผม
ดู มาเถอะนาเอาเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้หน่อยเพราะว่า
เอาเร็วมันหน่อย
โอเค
ผมเสียงหวานไม่มีลูกคอไง
5G 5G 5G
เอาเร็วกว่าช้านะ
เอาเร็วกว่าช้า
ถ้าร้องช้ากว่าเร็ว
ผมรู้ว่าร้องช้ากว่าเร็วมันจะไปไม่ได้มันยืด
มันยืด ใช่
เอาเร็วกว่าช้าเอาช้ากว่าเร็วดีกว่าเอาเร็วกว่าช้าได้ไหมไม่
เอาไงเนี่ย
ใช่ใช่
ได้เอา
จะเอาไงกันแน่เนี่ย
บ้า
มาเถอะนาแม่มาละพี่จะพาน้องเที่ยว
ไปดูพระจันทร์ครึ่งเสียว
เอาพี่ แกจะเงียบทำไมล่ะ
เดี๋ยว
ทำไงอะ
เอา ให้สุขโข
อ๋อให้สุขโข
ต่อเขา
อ๋อ
มาเถอะนาแม่มาละพี่จะพาน้องเที่ยว
ไปดูพระจันทร์ครึ่งเสียว
ให้สุขโข
ให้สุขโขเชิญแม่นั่งกลางลำพี่จะทำไม่ให้หยุด
ยังไม่สุด
โอ้โห ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ไม่เด็ดเดือดให้มันเลย
ก็มันยังไม่เสร็จมันยังไม่สุดอะทำไงก็มันปวดอะ
พวกเรายอมแขนหลุดต่อ
อ๋อเหรออ๋อต่อนนี้ใช่ไหม
เชิญแม่นั่งกลางลำละพี่จะจำไม่ให้หยุด
พวกเรายอมแขนหลุด
ให้สุขโข
โอ้ย
ยังไงล่ะ
เขาแขนหลุดแล้วพี่ยังสุขโขอยู่เลย
แล้วยังไงล่ะ
ยอมให้โง่
อ๋อ
เชิญแม่นั่งกลางลำพี่จะจำไม่ให้หยุด
พวกเรายอมแขนหลุด
อายอมไม่โอ
คืนช้าเดี๋ยวจะช้ำมาช่วยกันจับมาช่วยกันพาย
เดี๋ยวหยุดก่อนยังไปไม่ได้
ยังไม่สุด
มันก็ไปกันได้
อันนี้
ได้
เรื่องเพลงอะไรเพลงเรือ
เพลงเรือนี่เพลงเรือไง
แล้วก็มีเพลงอะไร
โอ้ยเพลงเกี่ยวข้าวเหรอ
เกี่
ยวข้าวได้ นะ เออเงอเออเงอขึ้นงี้ขึ้นงี้ เออเงอเสียงเกี่ยวข้าวมันต้องขึ้นก่อนถึงจะลง เออเงอ
ลงก่อนก็ไม่ได้
ไม่ได้อยู่ๆไปลงไม่ได้เออเงอเออพี่เข้าใจยังเนี่ย โอเค เออเงอ ไม่กลัวไม่เข้าใจเดี๋ยวจะต้องร้องด้วยกันเออเงอเออเงอเชอเงอเงอเชอเงอเงย เนี่ย เอา นั่งอยู่ทำไมกันโอ้ย
อะไร
พี่ต้องช่วยด้วยที่เพลงเกี่ยวข้าวอ่ะ
ทำไง
มันมีลูกคู่พอเออเงอเออเงอเชอเงอ
ไฮโลลูกคู่ไฮโล
ไม่ใช่ลูกคู่หมายถึงเหมือนขอรักอ่ะ
อ๋อ แล้วต้องทำไงต้องทำไง
เออเงอเออเงอเชอเงอเงอเชอเงอเงยพวกพี่ก็เฮ เอาเฮเฮ
แค่นี้เหรอ
เออเง เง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 เอ้ย
เฮ เอาเฮเฮ
มาร้องเพลง
เอาเฮเฮ
มาร้อง
เอาเฮเฮ
วันนี้
เอาเฮเฮ
มาร้อง
เอาเฮเฮ
โอ้ยมันเฮชุมเกิน
จะเอาไง
มันเยอะไป
มันไม่ใช่ยุงนะ
เอาเฮเดียว
โอเค
เออเออเงอเออเงอเชเงเงเชเงเงย
เฮ
ถ้า
เอาใจยาก เฮเดียวเราก็ทำเฮเดียวให้อยู่แล้ว
เอายังไงอะยกเอาไว้แน่ดีกว่า
อันนี้มันเฮเดียวเกินไป
เอายังไง
เอาเฮเอาเฮเฮทีเดียว
ทีเดียว
อันเนี้ยเฮเอาเฮเฮทีเดียวพอ
โอเค
เออเงอเออเงอเชเงเชเงเง
เฮ เอาเฮเฮเดียวพอ
พอไม่ต้องร้องกันไม่ต้องร้อง
ยาวยังไง
ก็เฮเอาเฮเฮแล้วก็หยุด
เอาเฮ
อุ๊บเป็นไง แล้วแต่ต้องร้องต่อกันนะ
ได้
เอาที่มาว่ามันมีลงลีลงลาอะไรลองอธิบาย
เมื่อกี้ผมร้องกอลี ขึ้นกอลีก็ต้องลงกอลี
ดังนั้นต้องช่วยกันร้องนายโยงคอหนึ่งผมคอสองพี่
คอสามนี่คอห่าน
นั่นไงนึกแล้วไงโยนมาหาเลยเนี่ยพี่
ช่วง ร้านมหาสนุก
อืม
สวัสดีครับร้านไวไวยินดีต้อนรับครับ
จะถามว่าวันนี้เนี่ยเจ๊เนี่ยแต่งตัวแซ่บดุเด็ดเผ็ดซีดซะขนาดเนี้ยเหมาะกับรสชาติไหนคะ
โอ้โหเปรี้ยวเฉียวเมน เปรี้ยวเฉียวใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับเจแล้วนะครับต้องเหมาะกับ2รสนี้เลยครับไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาข้นแซ่บซีดโดนใจครับ
โอ้โห แค่เห็นก็เผ็ดซีดแล้วค่ะ
จัดจ้านในย่านนี้เลยครับนี่ครับไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผามาพร้อมกับน้ำซุปกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวซีดซาดเส้นไวๆที่เหนียวนุ่มไม่อืดอร่อยครบเครื่องต้มยำแท้ๆได้รสชาติที่หอมแซ่บครับ
คุณพี่ขาแล้วก็นี่อีกหนึ่งรสชาตินะคะเพิ่มดีกรีให้ดุเด็ดขึ้นนั่นก็คือไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแบบแห้งค่ะให้ความดุเด็ดเผ็ดชาเผ็ดร้อนหอมเครื่องเทศร้อนแรงถึงเครื่องความอร่อยแบบแห้งต้องไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งเท่านั้นค่ะ
แค่เห็นเนี่ยก็เพิ่มความแซ่บเลยอะค่ะ งั้นเจ๊ขอสั่งรสชาติละ5 แพ็คเลยนะคะ
โอ้โห
ด่วนๆเลยเจ๊หิวอยากกินแล้วอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
เจ๊มาเอานะ
ได้ค่ะ
เจ๊เจ๊ไปไหนไปย้ายบ้านเหรอ
ใช่ค่ะสะพานใหม่69ค่ะอะไรเนี่ย
เจ๊ได้ข่าวว่าย้ายบ้านเจ๊เลยเมื่อกี้สั่งเท่าไหร่นะ
ที่รักจ๋า
จ๋า
จ๋า ไม่ใช่แกเดี๋ยวฟ้าผ่านู่นแฟนฉันอยู่นู่น
ว่าไงจ๊ะที่รัก
ขายดีไหมล่ะจ๊ะ
หน้าร้านนี่ไม่แห้งเลย
อู้ขายดี
ฝนตกกันเลย
รู้ว่าขายดีเพราะว่าไวๆเนี่ยเขาเด็ดอยู่แล้วนี่มีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วอะอยู่กันแค่สองคน รู้สึกเหงาไหม
มันก็มีบ้างนะ
แล้วถ้ารู้สึกเหงาเราอยากมีสมาชิกใหม่เพิ่มอย่างเงี้ยได้ไหม
อยากมีดิที่รักนี่เขารอเวลานี้มานานแล้วนะมีเลยมีเลยมีเลย
ดีจังเลยมีสมาชิกใหม่เพิ่มเยอะๆเลยเนาะ ฉันจะได้พาญาติมาอยู่ ญาติจ๋าเข้ามาเลยนี่ทุกคนเข้ามา นี่
เธอ
บ้านใหญ่มาก
อะไร
โอ้โห
นี่
อะไรเนี่ย
สมาชิกใหม่ญาติมาอยู่จะได้ไม่เหงา
ครับ
ไม่ได้หมายถึงว่ามีลูกเหรอ
โอ้ยมีลูกไม่พร้อมนี่แต่ลูกฉันมีแล้ว
อ้าว เธอมีลูกกับใครอ่ะ
เป็นลูกติด
ติดใคร
ติดกับแฟนใหม่
แฟนเก่าหรือเปล่า
อ๋อแฟนเก่า
แอบไปมีแฟนใหม่วะ
อันนี้มาอยู่รวมกันจะได้ไม่เหงา
ไม่เหงาไม่เหงาไอ้ ส่วนปูเสือ
มาปูเสือนั่งเลยนะ
ปูเสือ
โอ้โห
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ไปอยู่บ้านเดียวกันหมดเลย
นอนกันนอน
โอ้ย
นอนนี่เลย
เลยเอานอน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 
มือออกมาด้วยมือ
มือบังนะ
เห็นไหมมาอยู่แป๊บเดียวตายซะละ
อุ้ยไปอยู่บ้านเดียวกันหมดเลยเหรอ
จะได้ไม่เหงานี่ตัวนี้เต้นได้
จริงไหมเนี่ย
จริง
ไม่เชื่อหรอก
เอามา
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องต่อย
หมุนเลยหมุนเลย
แบด แบดบอยส่งยัง
โอเคป่ะ
ไม่ได้แล้วเนี่ย
อยู่ได้ไหม
อยู่ดีไหมเนี่ย น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู เอางี้ผมหนึ่ง
ผมสอง
ผมสาม
ผมสี่
ตัวลงตัวลง
เออเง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 
เฮเอาเฮ เอาเฮ
หยุด ลืมไม่พวง
ทำพระหลอก ทำพระพัดว่านานาจิตตังหลายคนหลายอย่างไม่เหมือนกันก็นะสิ
เฮ
เอาเฮ
ตัวฉันชอบกิน
ตัวฉันชอบนอน
ฉันชอบละคร
ฉันชอบดนตรี
เฮ
เอาเฮเฮ
ฉันชอบรถเบนซ์
จะชอบ เหล้ากินเหล้าก่อน
กินเหล้าก่อน
เอาให้นะเอาเนี่ยของเก่าของครูเนี่ยเราพยายามไม่ค่อยจำ
เออเอาเรียงก่อน
ผมลืมให้พวงขึ้นดีกว่า
นะ
เออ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 
ชะเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอยเฮ้ เอาเฮ้
ตัวฉันชอบกิน
ตัวฉันชอบนอน
ฉันชอบละคร
ฉันชอบดนตรีเฮ้
เฮ้
เอาเฮ้
ฉันชอบเหล้าขาว
ฉันชอบเหล้าโลง
ฉันชอบ
ชอบวิสกี้
เฮ้ เอาเฮ้ ฉันชอบรถเบนซ์
ฉันชอบวอลโว่
ฉันชอบเปยโย
ฉันชอบแท็กซี่เฮ้
โอ้ เอารถยี่ห้อดีๆเนี่ย
มันรถมีเยอะอ่ะมันไม่ใช่มีคันเดียวอ่ะ
มีรถอะไรอีกอ่ะ
ก็มีรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์มิตุโวต้าบูเตอร์ดิเตอร์แดนตันกูต้าเอลูจอนสันคอนเนอร์โรแท็กซุปเปอร์ติ้งคาวาซากิอีซูซุ
โอ้
มันเยอะรถอ่ะ
รถก็ได้
นี้ไง
รถแล้วถ้าเครื่องบินล่ะ
มีไม่กี่ยี่ห้อพี่
มีเครื่องบินเจ็ต
เจ็ตอะไร
ชอบจริงๆเลยเนี่ย
รถไหนละ
เอารถที่ลงท้ายด้วยสระอียี่ห้อ
เยอะแยะไป
มีอะไรบ้างไม่รู้ดิผมไม่รู้
มอเตอร์ไซค์ก็มี
มีอะไรมอเตอร์ไซค์มียี่ห้ออะไร
ยามาฮี
นี่อันนี้ดีกว่าหนักแน่นดี
อะไร
เวส
เวส
เวสป้าเวสป้า
เอาขึ้นมา
เฮ้เอาเฮ้เฮ้ฉันชอบรถเบนซ์
ชอบวอลโว่
ฉันชอบเปอร์โย
ฉันชอบเวส
เอาให้มันดีกว่านี้หน่อย
เขาไม่เคยเห็นบอกว่าเป็นส
ไม่
เวสป้า
แลมโบ
ได้
แลมโบกินี่
อ๋อแลมโบกินี่
เฮ้เอาเฮ้เฮ้ฉันชอบรถเบนซ์
ชอบวอลโว่
ฉันชอบเปอร์โย
ฉันชอบแลมโบกินี่ เอาเฮ้เฮ้ เอาเฮ้
เฮ้ฉันชอบเล่น
ชอบเล่นมวย
ฉันชอบแทง
ชอบแทง
จะหัวเราะทำไม
ไม่ใช่ผมขำไอ้เวสป้า มันก็มีเดี๋ยวเวสป้าพี่แม่ก็ไปเวสป้า
เดี๋ยวมาขำอีก
ยังไง มันฮานะพี่
เอาใหม่เอาใหม่ลงใหม่
เอาเฮ้เฮ้ฉันชอบเล่นม้า
ฉันชอบเล่นมวย
ฉันชอบแทงหวย
ฉันชอบแทงลอตเตอรี่ เอาเฮ้ เอาเฮ้
ฉันชอบหน่อตรง
ชอบหน่อไผ่
ฉันชอบหน่อไม้
ฉันชอบหน่อผี
เฮ้
เอาเฮ้
ฉันชอบกุ้งนาง
ฉันชอบกุ้งฝอย
ฉันชอบกินหอย
ฉันชอบกิน
อะไร หัวเราะทำไมเนี่ย
ไอ้เวสป้าจะมา
โอ้ย
หามาก
ยังขำมันอยู่อีก
อันขำก่อนอันขำก่อนเอาลงให้ได้ลงให้ได้
ได้
เอาเฮ้
เอาเฮ้ฉันชอบกุ้งนาง
ชอบกุ้งฝอย
ฉันชอบกินหอย
ฉันชอบกิน
ไม่เอานี่ดีกว่าวะ
หอยไม่เอาดีกว่าเนาะกุ้งหอย
เอาข้างบนดีกว่าสัตว์นู่นดีกว่า
เอาสัตว์บก
ไม่เอาสัตว์น้ำ
เอาเย่เอาเฮ้เฮ้ฉันชอบกินเป็ด
ชอบกินไก่
ฉันชอบกินไข่
ชอบกิน
จะได้จบเลยไหมล่ะ
อร่อยเหรอ
ก็พอได้ปลาแรมปลาแรมอ่ะ นี่เขาเรียกว่าอย่างไรศิลปะวัฒนธรรม
ก็เอารากของวัฒนธรรมศิลปะมา
แบบโบราณโบราณ
ใช่
ไหมเอามาเป็นพื้นบ้านมาผสมประสานยังมีลำตัดยังมีโอ้โหอีกหลายเรื่อง
พี่เขาก็เล่นเป็นเรื่องเป็นอะไรนะ
ใช่ครูลำตัดที่พ่อของเต้ที่ดังในสมัยโยกก็ได้จากพ่อของเต้มาเยอะเลยได้เพลงขอทาน
ผมก็
ได้อะไรมาบ้างได้ กลับกรมได้กลับพวกนี้ใช่ไหมได้ของ
อันนี้กับอันกลมเนี่ยจากคุณครูประทีปสุขโสภา
แล้วได้ของพ่อของเต้
พ่อของเต้ก็ท่านศิลปินแห่งชาติ
ได้จากนี่เพลงที่พ่อได้จากพ่อของเต้เพลงขอทานเหรอ
ใช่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 
ได้มาไง
ก็ไปขอท่านไงผมตีไม่นานพ่อแกก็เสีย
เหรอพี่เดือดร้อนนี่ พี่เดือดร้อนนี่
หวังเต้น่ะจะมีลูกชายอยู่จีน
ชื่ออะไร
หวังอยู่
ไม่ไหนลองนี่อะไร เพลงขอทานใช่ไหม
เจ้าของบ้านนี่ขอทานมาจอดเอ็นดูคนตาบอดท่านนั้นไม่ใจบุญ ลูกเพื่อนลูกไก่ที่พัดแม่ มาร้องเซ็งแซ่อยู่ใต้ทุน ขอต้อนรับ ให้คุณนายบนบานทำทานเข้าบุญกันเถิดใจ เออ ให้คุณนายบนบาน ทำทานเอาบุญให้คุณนายบนบานทำทานเอาบุญกันเถิดใจ
โอเค
เนี่ย
นี่เพลงขอทาน
ใช่ใช่
พ่อของเต้มีอะไรอีกที่ได้จากพ่อของเต้มา
เกือบได้แต่ว่าไม่ได้ ไอ้มันเป็นคล้ายๆเหมือนเครื่องเงินอะไรวางอยู่ข้างแกแต่ว่าแกเห็นซะก่อนไง แกเห็นซะก่อนก็เราเลยไม่ได้มา
คราวหน้าดีกว่ามาคุยเรื่องลำดับนะคราวหน้า
เดี๋ยวจะมาว่ากันมีเรื่องอะไรเราจะเอามุกเก่าๆแบบโบราณโบราณมานำเสนอแล้วก็ดูกันไปร่วมกันไปในยุค 5G ยุคนี้เราพยายามที่จะพัฒนาขึ้นไปให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักว่ามุกตลกจะไม่ได้สูญหายไปจากโลก
เชื่อมของเก่า
ตลกคาเฟ่จะไม่ได้สูญหายไปจากโลกใบนี้เราอยากจะทำให้ท่านได้เห็นเราอยากจะสร้างให้ท่านได้เห็นเอาของเก่ามาเล่าใหม่มาใส่โหลใหม่มาล้างชำระใหม่ขวดใหม่แบบในสไตล์รุ่นใหม่ๆฉะนั้นวันนี้ความสุขที่นั่นได้เราเชื่อว่าไม่เล็กไม่มากก็น้อยกับเสียงหัวเราะที่ได้จากพวกเรานะครับผมมีความสุขมากๆครับผมสวัสดีครับ
ได้ไงอ่ะ
เอาเจเรียนของเจมา อย่าละลาบละล้วงเพราะว่าได้เดือนเท่าไหร่ลูก
ก็ประมาณ 4-5 แสนนะครับ
เดี๋ยว 4-5 หมื่นก็พอลูก
ก็ที่เจ๊ให้หลังไมค์ไง
อะไรนะ
ที่เจ๊ให้หลังไมค์
อันนั้นไม่ต้องพูดออกอากาศลูก เอานี้ได้เดือนละเท่าไหร่เอาจริง
ก็ปกติที่ร้านนี้ก็ 4-5 หมื่นครับ
ลาออกเลยไหมแต่เอง
ทำไมอ่ะ
มาอยู่ขายลูกชิ้นกับเอมมี่ดีมะ หรือว่าอยู่เฉยๆก็ได้นั่งข้างๆไม่ต้องขาย
ให้เขาเดือนละเท่าไหร่
เดือนละ500,000
ว้าย โถ นี่คิมมอนนี่พี่ไปดูแลมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ